Geely Starray EM-i PHEV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ SUV Plug-in Hybrid ที่พัฒนาโดย Geely เพื่อรองรับการใช้งานของผู้บริโภคยุคใหม่ที่ต้องการความประหยัดพลังงาน เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการขับขี่รถรุ่นนี้ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในกลุ่ม SUV ขนาดกลางดีไซน์ทันสมัยผสานความหรูหราและความสปอร์ตเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงแต่ยังคงได้สมรรถนะที่ดีในการขับขี่ ระบบขับเคลื่อนของ Starray EM-i ใช้เทคโนโลยี EM-i Super Hybrid ซึ่งเป็นระบบ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ของ Geely ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ และมอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์ถูกออกแบบมาเน้นความประหยัดและการทำงานที่ราบรื่น เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังรวมที่เพียงพอต่อการใช้งานในทุกสถานการณ์ ทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความเงียบและนุ่มนวล และการขับขี่บนทางหลวงที่ต้องการแรงเร่งสำหรับการแซง ระบบเกียร์เป็นแบบเฉพาะสำหรับรถไฮบริด ช่วยให้การเปลี่ยนจังหวะราบรื่น ลดการสูญเสียพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ติดตั้งมาในรถรุ่นนี้มีความจุประมาณ สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ไกลประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และมาตรฐานการทดสอบ ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย หากชาร์จไฟอย่างสม่ำเสมอเมื่อใช้งานในโหมดไฮบริดร่วมกับเครื่องยนต์ จะทำให้ระยะทางรวมต่อการเติมน้ำมันหนึ่งถังยาวกว่า เก้าร้อย กิโลเมตร ช่วยลดความกังวลเรื่องระยะทางในการเดินทางไกล สมรรถนะโดยรวมของ Geely Starray EM-i สองพันยี่สิบหก จัดว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ แปด วินาทีเศษ ซึ่งเหมาะสมกับรถ SUV ครอบครัวให้การตอบสนองที่ทันใจแต่ไม่กระโชกโฮกฮากจนเกินไป การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้การออกตัวเงียบและลื่นไหล ขณะที่ช่วงความเร็วสูงเครื่องยนต์จะเข้ามาช่วยเสริมกำลัง ทำให้การขับขี่มีความต่อเนื่องและมั่นใจ การออกแบบภายนอกของรถรุ่นนี้เน้นความทันสมัย เส้นสายตัวถังดูเรียบหรูแต่แฝงความสปอร์ต กระจังหน้าดีไซน์เฉพาะของรุ่น EMI ผสานกับไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน ไฟท้ายเลดดีไซน์ยาวช่วยเพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางคืน ตัวถังถูกออกแบบให้มีค่าความต้านทานอากาศต่ำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดการใช้พลังงาน ล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายขนาดตามรุ่นย่อย เพิ่มความสวยงามและความมั่นคงในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Geely Starray EM-i ให้ความรู้สึกทันสมัยและกว้างขวาง การจัดวางอุปกรณ์เน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวก แผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน หน้าจอระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ตรงกลางรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและการควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถผ่านระบบสัมผัสวัสดุภายในเลือกใช้วัสดุคุณภาพดี ให้สัมผัสนุ่มและดูหรูหราเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการเดินทางระยะไกล ความสะดวกสบายเป็นอีกจุดเด่นของรถรุ่นนี้ มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติเบาะนั่งไฟฟ้าในตำแหน่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า พร้อมฟังก์ชันทำความร้อนและระบายอากาศในบางรุ่นย่อย ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ ไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light สามารถปรับสีได้หลายเฉดช่วยสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้ดูหรูและผ่อนคลาย ด้านความปลอดภัย Geely Starray EM-i สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงระดับกึ่งอัตโนมัติ มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ในพื้นที่แคบทำได้ง่ายขึ้น โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรง รองรับแรงกระแทกได้ดีเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พื้นที่ภายในรถมีความกว้างขวางฐานล้อยาวช่วยให้ผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางหลายคน ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ สามารถปรับเพิ่มพื้นที่ได้ด้วยการพับเบาะหลัง เหมาะสำหรับการบรรทุกสัมภาระในการเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านการชาร์จไฟรถรุ่นนี้รองรับทั้งการชาร์จไฟบ้านแบบ เอ ซี และการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกวิธีการชาร์จที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตนเอง การชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งใช้เวลาไม่นานเมื่อเทียบกับความจุแบตเตอรี่ และช่วยให้การใช้งานรถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันสะดวกยิ่งขึ้น Geely Starray EM-i สองพันยี่สิบหก จึงเป็น SUV Plug-in Hybrid ที่ผสมผสานเทคโนโลยี ความประหยัดและความสะดวกสบายไว้ได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการรถทันสมัยและคุ้มค่าในระยะยาว